แปลว่าสาวๆกรี๊ดเราแน่นอน
กรี๊ดฮะกรี๊ดแล้วผมก็หน้าหม้อด้วยตอนเด็กยอมรับหน้าหม้อ
ทำไมเราไม่เดินออกจากหม้อ
สมมติผมคุยสิบคนนะอันนี้แค่สมมุตินะ
อ่ะ สมมุติ
ผมคุยสิบคนแล้วผมเลือกคนคนหนึ่งแล้วอะ
สมมุติ อ่ะ
ทั้งเก้าผมก็เทอันนี้ผมถือว่าผมเทคนทุกคนนะ นะ
มีความรักที่แบบโดนเทบ้างไหมดูทรงแล้วดูไม่ออกว่าเคยโดนเทน่าจะเทคนอื่นไหมเราอะ
เคยพี่แต่ทุกคนที่ผมคบมา ผมส่วนใหญ่ก็ผมโดนเทนะ
ที่เราโดนเทมามันเกิดจากอะไร
มันไม่มีใครมาบอกเลิกผมจริงๆนะส่วนใหญ่จะเป็นเขาทำผิดหลายรอบหลายรอบแต่ว่าในในการที่เขาทำผิดเนี่ยมันคือการที่เขานอกใจ อะไรเงี้ยผมก็ต้องเป็นคนที่ชิ่งบอกเขาเอง
โดนเทเซมาที่แพท อี พี นี้ก็คือเราอยู่กับหนุ่มหล่อหล่อมากแบบน่ารักเวอร์นั่งอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะมาพูดคุยกับเขาเลยนะคะ เราเจอกันนะจำได้ไหมกี่ปีแล้ว
ประมาณเก้ามั้งประมาณเก้าเกือบสิบปีฮะ
เนี่ย day one ของเขาเลยนะถูกไหมเราเราเจอกันตอนเข้ามาแรกๆเลย
ใช่ ใช่พี่
ก่อนที่จะมาอยู่ในวงการแบบเต็มตัวทำอะไรมาก่อนเลย
ก่อนที่จะมาอยู่ในวงการผมอะเป็นเด็กที่ไล่แคสงานตั้งแต่อายุสิบสามแล้วถ้าใครเคยดูหินกลิ้งกิ้งไว้ก่อนพ่อสอนไว้ผมจะเป็นตัวที่ยืนเป็นหัวไม้ขีดเวไกเดินระหว่างต้นไม้นี้กับต้นไม้นี้
อืม อืม เอ็กซ์ต้า
เป็นเอ็กซ์ต้าตอนนั้นเดินอยู่อย่างนั้นแล้วก็โดนวองมาด่าว่ามึงยังเดินไม่พ้นเฟรม
เป็นเอ็กต้ายังโดนด่าอีกเหรอ
มันนะ
เข้าวงการได้ไงวะ
ไม่ตอนนั้นคือ ตอนนั้นคือมหนึ่งมั้งมหนึ่งมสอง
เล่ แล้วอะไรที่นำพาให้เรามาจนถึงเป็นลีทุกวันนี้
คือผมก็ไล่แคสงานไปเรื่อยๆเนาะพอรู้สึกว่าเด็กคนหนึ่งที่มีความฝันว่าอยากจะได้กีตาร์เป็นของตัวเอง
อืม
อยากจะซื้อกีตาร์แต่ว่าไปขอเงินพ่อแม่แล้วมันมันมูลค่าสูงเกินไปก็รู้สึกว่าเราจะเก็บเงินจากการไปไล่แคสงานพวกนี้แหละถ้าเราได้ปุ๊บคือได้สักสองงานสามงานอ่ะมันก็อาจจะซื้อกีตาร์ได้แล้ว
กีตาร์ตัวนั้นเท่าไหร่
ประมาณสองหมื่นกว่า
อ๋อก็แต่สูงอยู่นะ
ใช่แต่ไม่ใช่ rate extra นะที่จะเอาไปไปซื้ออ่ะ
เออ
เพราะ rate extra ตอนนั้นผมได้สามร้อยเองจริง
ทุกวันนี้ก็สามร้อย
ๆหรอ
ห้าร้อยห้าร้อยถ้ามีบทพูดพันหนึ่งอ่ะ
แล้ว โอ้เสียดายตอนนั้นผมไม่มี
ไม่ตะโกนออกมาล่ะอยากพูดเออ
ไม่แต่เขาบอกแล้วว่าว่าแบบพรุ่งนี้มาอีกไหมให้มามีบทพูด
อืม เออ
แต่ว่าค่ารถไปกลับอ่ะคือตอนนั้นมันถ่ายที่บางใหญ่อ่ะพี่แล้วบ้านผมอยู่รังสิตอ่ะ ค่าแท็กซี่ไปกลับอ่ะมันหมดแล้วอ่ะผมติดลบตั้งแต่วันแรกอ่ะผมก็เลยไม่ไป
อันนี้เราทำงานเอาสังคมแล้วล่ะไม่ได้เอาเงิน
ตอนแรกไม่รู้ไงว่ามันไกลขนาดนั้นไง
แล้วสุดท้ายก็คือเราคิดว่าเราจะต้องได้โฆษณาสักตัวหรือสองตัวเนี่ย
ใช่ครับ
มันจะ cover กีตาร์เราละ
ใช่แต่ว่ามันไม่เคยได้ไงพี่ตั้งแต่อายุสิบสามยันอายุยี่สิบสามไม่เคยได้
ฮะ
ใช่
สิบปี
สิบปี
ซึ่งในระหว่างนั้นอะเราเราแคสอย่างเดียวหรือมันมีช่องทางอื่นๆให้เราทำด้วย
คือผม cast อย่างเดียวแล้วก็มี มี เอ็ม วี ที่ได้ได้ไปเล่นตอนช่วงก่อนที่จะเข้ามาเป็นนักแสดงจริงๆก็ได้ไปเล่น เอ็ม วี ก็ได้ได้แค่อันเดียวตัวเดียวฮะนั่นคืองานเดียวที่ได้
เพลงอะไรไหนเล่าสิเพลงอะไร
ผมไปนึกชื่อเพลงไม่ออกของของ
นี่เดี๋ยวมานานขนาดเนี้ย
โปเตโต้กับ ค็อกเทลวะ
หู ห
โปเตโต้ค็อกเทลตอนนั้น
ู
ไม่ได้ของใครนะ
อยู่แล้วคิดถึงใช่ไหมเวลา
ผมจำพี่ได้ ผมจำพี่ได้ตั้งแต่ผมเด็ก
ผ่านมาเท่าไหร่ยี่สิบปี เบามากทุกวันนี้ก็ยังเป็นขวัญใจทหารเกณฑ์อยู่
ผมมาหมดหวังแล้วในในเรื่องของวงการ
อ่ะ
ก็คิดว่าจะไปเรียนจบโทไปเป็นอาจารย์ไปเป็นสจ๊วตอะไรของผมแล้วแล้วทีนี้ไปเจอผู้จัดการพี่เก่ง
นี่ อืม
พี่เก่งเขาก็บอกผมว่าเอ้ยเนี่ยมาอยู่โมพี่ไหมโมพี่มีแพทณปภา
เรื่องจริง
อ๋อ
ใช่
เอาไม่เคย
ตลกที่ลีพูดนี่คือนั่นคือถึงบอกไงว่าเรารู้จักกันมาเก้าปีสิบปีก็เนี่ยจากเดย์วันนั้นแหละ
เรื่องจริง ใช่ ใช่ก็ ก็ไม่คิดอะไรมากก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้ามีพี่แพทอยู่ แล้วพี่แพทเป็นคนที่แมสนะมีชื่อเสียงนะผมก็ค่อนข้างวางใจว่าเฮ้ยเขาน่าจะผลักดันผมได้
แล้วก็ได้
แต่ผมไปประกวดแกรมมี่ต่อไงไปประกวดแกรมมี่ต่อแล้วก็ได้เซ็น
ตอนนั้นประกวดอะไรนะของแกรมมี่
เอ่อยูปรินครับ
อายุปรินเออเสร็จแล้วก็ได้เซ็นเลย
ยูปรินครับ เซ็นสัญญาครับ
ได้เซ็นเลยแล้วก็มาเป็นพระเอกเลยถูกไหม
ก็ตั้งแต่เรื่องแรก จนจนจนออกก็เป็นพระเอกตลอดครับ
อืม เนี่ย ดวงมันเปิดอะเห็นไหมตอนถอดใจแล้วนะเห็นไหม
อืม ถอดแล้ว
จะบอกว่าเหมือนกันเลยคือตอนนั้นอะที่แคสมันพี่ก็เป็นคือก็บอกกับแม่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวสุดท้าย
เหมือนกัน
นี่ไง
เหมือนกัน
มันถอดใจคือมันเหมือนว่ามันมันน่าจะไม่ใช่ทางของเราแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวจะเรียนเลยแผนวิทย์คณิตเอาว่าแผนวิทย์คณิตมันต้องได้สักที่นึงมันต้องมีสักอาชีพหนึ่งที่ถูกจริตกับเรา
อืม ครับ
พอเราถอดใจอะนั่นแหละอยู่ดีๆก็ได้เป็นเมนเลยนะ
ใช่มันเหมือนไอ้นั้นแล้วผมรู้สึกว่าตอนที่ผมประกวดเนี่ยมันมีแรงฮึดด้วยแหละตอนนั้นรู้สึกว่าไม่ได้อยากไม่ได้อยากเป็นดาราแล้วไม่ได้อยากเป็นนักแสดงแล้วแต่ของรางวัลที่เขาให้มันคือรถยนต์หนึ่งคันไงแล้วผมเป็นคนอยากได้รถมาก
เมน อืม
ก็เลยสู้สุดชีวิตก็เลยได้มา
เนี่ย
ดีใจกับการได้รถมากกว่าได้เซ็นสัญญานะ เอาจริง
เพราะเราอยากได้รถขับไปทำงานขับไปเรียน
ๆใช่ ใช่ครับ
พอเซ็นไปปุ๊บชีวิตเปลี่ยนเลยไหม
เปลี่ยนฮะเปลี่ยน
เริ่มต้นจาก
ก็เป็นพระเอกยูปรินครับ ก็ได้เล่นเรื่องแรกเลย
ได้เล่นเลยเป็นพระเอกเลยเซ็นปุ๊บ
ใช่เข้าไปก็ปีแรกก็สามเรื่องปีแรกสามเรื่องแล้วก็ปีละสองสามเรื่องมาตลอดนะ
เราก็เป็นที่รู้จักเรื่องไหนที่คิดว่าคนจำเราได้มากที่สุด
ผมคิดว่ามันดันเป็นเรื่องเรื่องที่แบบไม่ได้โผล่เยอะแต่รู้สึกว่ามันแมสมากคือ
อืม
Wake Up ชะนีครับ Wake Up ชะนีคือโผล่ไปนิดหน่อย
แต่คนแบบพูดถึงเยอะ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นได้เป็นนักร้องด้วย คุณมีคุณมี
มีมีร้องเพลงฮะ
มีชื่อวงไงแม่ก่อนเข้าวงการก็มีชื่อวง
มีชื่อวงอ่ะ
อ๋อชื่อวง
ก่อนคุณ ก่อนก่อนกลางคืนน่ะก่อนที่คุณจะมาเป็นลีพ่อหนุ่มพระเอกสุดฮอตสไตล์เกาหลีเนี่ยคุณมีชื่อวง
โอ้ย ชื่อวงว่า ลีหูครับ คือเมื่อก่อนไหนชอบพูดนะอยากพูด
โลด
หลังๆรู้สึกว่าเออมัน
ชื่อวงอะไรนะ
ลีหูครับ
ก็ ชื่อเราไงชื่อเรา
ลีแล้วก็หู
เพราะว่าเวลาเราโดนตีเราต้องใช้อะไร
ไม่ ต้องติดหูนั่นคือคอนเซปต์ครับ
ลีหู
ลีหูอะ
ตอนนั้นรู้อย่างว่ามันผวนมันเป็นอะไรยังไง
รู้ตั้งแต่แบบแรกที่เพื่อนพูดแล้วแหละ
วง
ลีหู แล้วก็เอออไปกับมัน
เออ
พอรู้สึกว่าตอนนั้นยังไม่ได้เข้าวงการก็รู้สึกว่ามันขำๆป่าวะเล่นดนตรีกลางคืนถ้าชื่อมันแบบแปลกๆคนก็คงชอบอ่ะ
เออ ก็จริง
อืม
ก็เคยมีชื่อวงมาก่อนตอนนี้วงนี้ยังอยู่ไหมอยากจ้างมาเล่นที่บ้านจังเลย
ไม่คือวงนี้ตอนนี้มันแยกย้ายไปแล้วมันแยกย้ายตอนที่ผมเริ่มเข้าวงการแล้วก็การที่แต่ผมเข้าวงการแล้วผมยังไปเล่นดนตรีกลางคืนอยู่นะ
อ่า
มันเหมือนว่า มันเป็นความสุขที่เราได้ปลดปล่อยได้เจอเพื่อนแต่สุดท้ายแล้วมีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งคือ
อืม
value เราจะตก เพราะว่าคนไม่จำเป็นต้องมางานอีเวนต์เราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องรอดูผลงานเราแค่ไปที่
อืม อ่า
ร้านก็ได้เจอเรา
ทุกวันเดี๋ยวก็เจอแล้วละ
ใช่ครับ
มัน status มันเปลี่ยนบางทีมันมันก็จำเป็นเหมือนกันเนอะ
ใช่ฮะ ใช่
พอเรามาเป็นฟรีแลนซ์แล้วอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหมอะ
คือผมว่ามัน มันเหมือนโตขึ้นไปอีกขั้นเลยนะพี่แพทมันมันเหมือนว่า เราได้ตัดสินใจอะไรเองเยอะขึ้น เราได้ควบคุมคิวงานของเราว่าอ่ะช่วงนี้เราอยากพักเราอยากไปเที่ยว
อ่ะ อืม
เราก็จะได้ไปในช่วงนี้แล้วเราก็จะบอกว่าเออเราไม่รับงานในช่วงนี้อะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะทำได้แล้วก็มุมมองของการโตขึ้นแล้วอยากมีธุรกิจอยากมีเวลาว่างสำหรับการคิดธุรกิจอะไรพวกนั้นมันก็จะมีเวลามากขึ้น
เกี่ยวไหมว่าเป็นเพราะว่าเรามีแฟน
อ่า
ตอนที่เรายังไม่มีแฟนอะอะไรก็ได้เกี่ยวไหม
ผมว่า โตขึ้นมากกว่า
อืม
ใช่เพราะว่าจริงๆอย่างแฟนผมเขาก็ไม่ได้มานั่งพูดหรืออะไรพวกนี้นะเขาก็ให้เกียรติในการทำงานของผมอะไรเงี้ย แต่แค่พอโตขึ้นแล้วรู้สึกว่ามัน เราดูแลตัวเองได้นะพี่แพทเราเราโตกันแล้วนะเราสามสิบแล้วนะอะไรเงี้ยแบบพี่แพทเกินสามสิบยังยังนะขอโทษ
อืม ก็เพิ่งจะผ่านมา หมายถึงเพิ่งจะผ่านสามเจ็ดมาไม่นาน
เออมันนั่นแหละมันเหมือนมันโตขึ้นพี่แพทมันโตขึ้นรู้สึกว่าเราดูแลตัวเองได้แล้วเราก็
อืม
จัดการตัวเองอะไรได้ง่ายกว่าแล้วก็ผมว่า ผมมีอะไรอีกหลายอย่างที่อยากทำ
รายการเราไงโดนเทก็ต้องเซมาที่แพท
ครับ
ชีวิตตั้งแต่เนี่ยเป็นหนุ่มวัยรุ่นตั้งแต่มหนึ่งมสองขึ้นมาเนี่ยมีความรักที่แบบโดนเทบ้างไหมดูทรงแล้วดูไม่ออกว่าเคยโดนเทน่าจะเทคนอื่นไหมเราอะ
นะ ผมเอาเอาจริงๆตอนที่ ตอนที่ยังไม่มีแฟนนะอ่ะพูดพูดถึงตอนเด็กนะ
อ่ะ
ตอนเด็กที่ยังไม่มีแฟนก็ก็คุยไปเรื่อยก็ต้องยอมรับว่าสมัยก่อนก็ค่อนข้าง
ฮอตไหมฮอตไหมเราฮอตไหม
อยากพูดว่าผม top โรงเรียนผมกลัวคนหมั่นไส้
มันคือเรื่องจริงพูดออกไป
เอาเป็นแค่ top ห้องแล้วกัน top ห้องห้องของผมอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าสาวๆกรี๊ดเราแน่นอน
กรี๊ดฮะกรี๊ดแล้วผมก็หน้าหม้อด้วยตอนเด็กยอมรับหน้าหม้อ
ทำไมเราไม่เดินออกจากหม้อ
เพราะ
มองหน้าไปอยู่ในหม้อ
รู้สึกว่าหม้อมันคือโลกของผม
นี่คืออันนี้รู้ตัวเลย
ใช่อันนั้นเมื่อก่อนเมื่อก่อนแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ผมตัดสินใจแล้วว่าสมมติผมคุยสิบคนนะอันนี้แค่สมมุตินะ
อ่ะ สมมุติ
ผมคุยสิบคนแล้วผมเลือกคนคนหนึ่งแล้วอะ
สมมุติ อ่ะ
ทั้งเก้าผมก็เทอันนี้ผมถือว่าผมเทคนทุกคนนะ
แต่ในระหว่างทางน่ะมันก็จะอย่างนี้ใช่ไหมยัวเยียนิดนึงใช่ไหม
ยัวเยียนิดนึงฮะ
เรามันท้อป่ะแล้วยังไงเวลาที่แบบเราเลือกแล้วคนนี้และที่เหลือเขามีปฏิกิริยากับเรายังไงบ้าง
ไม่ขนาดนั้น ผมผมว่าผมไม่ค่อยแคร์ด้วยเมื่อก่อนนะคือเขาจะมีปฏิกิริยาอะไรก็เรื่องของเขา
หุยแล้วมันคือตัวท็อปจริง
ไม่
ทำไมท็อปจริงทำไม่ได้
ผมมองว่า
มันเป็นวัยมันเป็นวัย
เออผมมองว่ามันไอ้นี่ด้วยอะพี่เรายังไม่ได้คบกับเขาอะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้มันแค่เราคุยกันถ้ามันไม่ใช่เราต้องแยก
อ่ะ
อืม
ตั้งงั้นสมมติเราไม่เคยโดนเทเลยใช่ไหม
เคยพี่แต่ทุกคนที่ผมคบมา ผมส่วนใหญ่ก็ผมโดนเทนะ แต่หลังๆผมรู้สึกว่าถ้าเราชิงบอกเลิกก่อนเราเป็นผู้ชนะเหมือนกันนะ
แล้วเราจะไปจังหวะไหนจะไปเทเขาอ่ะอ่ะอย่างประสบการณ์ที่เราโดนเทมามันเกิดจากอะไร
ที่ผมโดนเทมามันไม่มีใครมาบอกเลิกผมจริงๆนะส่วนใหญ่จะเป็นเขาทำผิดหลายรอบหลายรอบแต่ว่าในในการที่เขาทำผิดเนี่ยมันคือการที่เขานอกใจ อะไรเงี้ยผมก็ต้องเป็นคนที่ชิ่งบอกเขาเอง
ออกกำลังจะบอกว่าจริงๆมันก็ไม่เชิงว่าเขาจะเทเรา
ใช่
แต่ไอการกระทำของเขาอ่ะมันบีบให้เราอ่ะต้องแบบเลิกกัน
อืม ใช่
มันก็เหมือนว่าจะเราจะเทเขามันก็ไม่ใช่เนาะ
อืมอันนี้มันเป็นเป็นซับซ้อนอ่ะคือรู้สึกว่าถ้าผมไม่พูดเขาก็ไม่พูดแน่ๆเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะทำอีกไหมไงฮะ
แล้วเขาก็ยังจะทำ เราก็เลยพูดเลยแต่ไม่มีที่จะแบบว่าคบคบกันอยู่แล้วเรารู้สึกคนนี้ไม่ใช่แล้วแล้วมีไหมที่แบบเออเราเลิกกันเถอะก่อนก่อนที่เขาจะไปทำเรื่องทำราวอ่ะ
พูดก่อน มีมีอยู่แล้วอะตอนเด็กเป็นแบบนั้นเลย
ก็คือเบื่อ
เบื่อ
บ่ไหวเราใช้เวลาเบื่อนานไหม
อืม แล้วแต่คนเนี่ยพี่ถ้าเอาถ้าเป็นตอนประถมเลยนะอันนี้ย้อนไปเด็กกว่านั้นอีกอะคนนึงไม่ถึงเดือนก็มีนะ
อะประถม
ประถมไงมันเด็กไงมันเหมือนแบบเดินสะดุดขากันเราชอบเธออะเป็นแฟนกันนะโอ้มันง่ายมากทุกอย่างมันเกิดขึ้นง่ายมาก
อืมคุ้นๆ เหมือนลูกเคยเล่าให้ฟัง คุ้นๆอยู่อันอันนั้นไปยังคุ้นๆอยู่ประถมอืม
อืม
แต่พอโตมาล่ะ
ถ้าแบบในช่วงแบบยี่สิบอัพแล้วอ่ะมันคิดเยอะขึ้นอ่ะ อืม
อะไรที่เราจะรับไม่ได้เลยสำหรับถ้าแบบเราคบกับคนคนนี้แล้วเรารับไม่ได้แล้วถ้าเกิดขึ้นเราบอกเลิกแน่นอน
คือผมคิดว่าการผิดใจกันมันมีอยู่แล้วการทำผิดอ่ะมันมีอยู่แล้วแต่การให้อภัยกันอ่ะ ถ้าเรารักเขาเราต้องให้อภัยเขา ในเรื่องที่ถึงแม้ว่ามันจะผ่านไปยากอ่ะแต่การผิดครั้งแรกอ่ะผมว่ามันเป็นบทเรียนทั้งคู่นะควรให้โอกาสเขาแล้วก็ถ้ามันมีความผิดซ้ำซากซ้ำสองเดิมๆซ้ำซากเงี้ยอันนี้ผมก็ไม่เอาผมว่ามันเขาเรียกว่ามันไม่เข็ดหลาบอ่ะ
อืม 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 แล้วเป้าหมายตอนเนี้ย หลักๆเลย พร้อมจะแต่งงานเมื่อไหร่มีลูกเมื่อไหร่
ผมวางไว้คือ
ปีนี้เท่าไหร่คะคุณลี
ปีนี้สามเอ็ดครับ
สามเอ็ด
สามเอ็ด
โอ้ยยังเด็กถ้าถ้าถามพี่นะลีเพราะว่าผู้ชายสามเอ็ดน่ะ
อืม
ไม่มีใครเขาคิดหรอกเขาไปคิดนู่นน่ะสามห้า
อ่า
อ่าแต่ผู้หญิงสามสิบอะโอเคคิดแล้วสามสิบสามเอ็ด
ใช่เราก็ต้องมองอายุของผู้หญิงด้วยไงครับ
อ่าแล้วคนปัจจุบันนี้เท่าเท่ากันหรือว่าแก
เท่าๆกันครับเท่าๆกัน
เอาก็คือสามสิบสามเอ็ด
ครับ
แล้วมีวางแผนอะไรร่วมกันบ้างหรือยัง
ก็วางแผนเรื่องของอนาคตครับคือเราก็ทำทุกอย่างเพื่อให้มันดีที่สุด
อืม
อยากสร้างอนาคตไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องครอบครัวทุกอย่างผมวางแผนว่าผมอยากทำแบบนั้น
อ่า วางแผนยังไงบ้างเช่น สามห้าแต่งสามหกมีลูกสามเจ็ดมีลูกอีกสักคน
ถ้าถามผมผมอยากมีลูกก่อนสามห้าด้วย
ก็ถือว่าเป็นเลขสวยถ้าสำหรับผู้หญิงด้วยนะ
ใช่ อืมเพราะว่าตัวผมเองอ่ะจริงๆเป้าหมายในชีวิตผมคือผมเรียนจบปริญญาตรีตอนยี่สิบสองใช่ไหมผมคิดว่าผมจะจบ
อืม
ปริญญาโทตอนอายุประมาณยี่สิบห้าทำงานสักปีสองปีบวชแล้วแต่งงานมีลูกไม่เกินสามสิบ
อืม
ทุกอย่างผมวางมาเป็น step ตั้งแต่ตอนผมอายุยี่สิบต้นๆแต่สุดท้ายมันเลื่อนไปหมดเพราะว่า
อืม
เราทำงาน
ใช่ แล้วจะเลื่อนอีกไหมหรือว่าแผนเราเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย
plan ตอนนี้ผมคิดว่ามันไม่น่าเลื่อนนะผมก็วางไว้ว่ามันไม่เกินสามห้า
แล้วจะแต่งเมื่อไหร่พี่จะได้จัดชุด เออให้แต่
ไม่ถ้าแต่งอะคือผมคิดว่าจะแต่งแบบลับๆเงียบๆไม่ได้เชิญพี่แพท
แต่ เฮ้ยชุดลูกไม้อ่ะ cancel เลย cancel
ไม่คือผมผมเป็นคนชอบความเป็นส่วนตัวค่อนข้างมากค่อนข้างเป็นโลก
ชุดเออ แต่จะแต่งใช่ไหมที่พี่ถามคือตัวพี่ก็ ไม่ได้จะจะต้องแต่งเติ่งอะไรแล้วก็ผ่านมาหมดแล้วไงก็เลยคิดว่าพอเราผ่าน
อืมแต่พี่แต่งแล้วนี่งานแต่งพี่ผมก็ไป
เออไปทำไมวะ
<laughs> พูดได้ปะวะขอโทษนะ
เออไปทำไมวะเออก็เลยคิดว่าแต่งแหละแต่แต่เงียบๆอ่ะ
แต่งแหละแต่เงียบๆคือผมค่อนข้างโลกส่วนตัวของผมมันค่อนข้างสูงนิดนึงอ่ะ
คือพูดง่ายๆก็คือให้ทั้งสองฝั่งรับรู้ถูกไหม
อืม
จบอีกกี่ปีอีกกี่ปี
มันไม่น่าจะเกินสามสี่ปีนะพี่ตอนนี้ผมสามเอ็ดกว่าแล้ว
สามสามต้องให้เวลาเขาท้องด้วยนะ
เร็วที่ ใช่
มันไม่ได้ท้องกันสองสามเดือนแล้วบ๊อออกมานะมันต้องท้องตั้งเก้าเดือนนั่นน่ะ
ใช่ ใช่
แล้วกะว่าอะแต่งปุ๊บท้องเลยไหมหรือว่า ยัง
ผมว่า ถ้ารอว่าพร้อมเนี่ยมันก็ไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่จะพร้อมเอาว่าให้มันธรรมชาติที่สุดละกัน
อ่ากะมีลูกกี่คน
ผมอยากมีสองถึงสามนะ
ก็ดีนะไม่เหงาเขาวางแผนแบบวางแผนวางแผนแบบว่าดีนะเป็น step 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 เลยจนตอนนี้ก็น่าจะเข้าสู่ phase ที่เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวเต็มตัวที่ตั้งใจที่จะมีครอบครัวละ
ครับ
มีอะไรอีกไหมที่อยากจะทำ ก่อนที่จะแบบไปถึงวันแต่งงาน
คือผมคิดว่าเรื่องของความมั่นคงในในเรื่องของเงินทองด้วย แล้วก็ความความต้องหาเวลาว่างถ้าสมมติว่าวันหนึ่งแต่งงานแล้วมีลูกอ่ะ
อืม
เราต้องโฟกัสเวลาไปกับเขาเยอะ
ใช่เพราะฉะนั้นต้องรีบนะไม่งั้นเราจะวิ่งตามรุ่งไม่ทันเราก็จะเหนื่อยเราก็จะหอบอ๋อสักสองคนเนี่ยพี่ว่าก็โอเค
อืม ใช่ผมว่าสองคนกำลังดี
ตอนนี้เราคบกับแฟนมากี่ปีละ
ประมาณสองปีครับ
สองปีแล้วเนาะ
ครับ
ก็ไล่เลี่ยกันนะแล้วก็คือคนนี้คือถูกใจอะไรเรามากที่สุด
คือ
ผมเห็นคุณไปไหนมาไหนกับเขาตลอดอ่ะ
อะไรนะ
ผมเห็นคุณไปไหนมาไหนกับเขาตลอดอ่ะ
คือผมอ่ะ
โอ้ผมเห็นนะผมเห็นนะ
ตอนแรก
อ่าไม่ใช่แค่คุณมามางานผมอย่างกับผมไม่เห็นนะ
ครับรู้แล้วครับ
เขาเขาดูแลคุณดีเลย
ไม่คือผมไม่ปิดไงคือเรื่องนี้คือผมค่อนข้างที่จะ
เออ เปิดเผย
เราเปิดเผยแต่เราไม่ได้พูด ไป
แต่เราก็ไม่ได้
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เราไม่ได้เปิดแต่เราก็ไม่ได้ปิด
คือเขาเรียกว่าให้มันเป็น private ที่ไม่ใช่ secret
อุ้ยคำเก๋
เออให้มันเป็นแบบเป็นเรื่องของเป็น private แต่มันไม่ใช่เรื่องของความลับ
ถ้าคนถามผมก็ตอบ
ถามผมก็ตอบ
แต่จะให้ผมมานั่งแบบว่า แฟนเหมือนอีแพททำอ่ะอย่าทำ อย่าทำ เออเวลามันเป็นเรื่องเป็นราวคนเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมือง ก็คือถามก็ตอบเห็นเขาบอกว่านี่แฟนถูกไหมแต่ไม่ได้แบบต้องบอกทุกคนตะโกนบอกอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ครับ ใช่ไม่ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นคือรู้สึกว่าเราก็ต้องเอาความสบายใจของทั้งสองฝั่งด้วยผมผมผมเป็นคนสาธารณะ
อืม อืม
คนเข้าถึงผมได้หรือว่าคนได้รับรู้เรื่องราวในชีวิตผมได้แต่ว่าใน part ของแฟนผมเนี่ยผมมองว่าเขาก็ต้องมีความส่วนตัวของเขา อืม
ระหว่างเรากับแฟนใครขี้หึงมากกว่ากัน
ผมว่าผมนะ
หรอถ้าเป็นฉันฉันหึงนะฉันผู้หญิงเข้าหาตลอดเวอะ
หรอ แล้วเขาก็หึงมันก็ผลัดกันหึงครับผมว่ามันแล้วแล้วแต่สถานการณ์
มีไหมคน ดี เอ็ม หาเราตลอดเวลามีไหม
มันก็มีเรื่อยๆฮะ
อุ้ย
มันมีเรื่อยๆแต่ก็
แล้วเราทำยังไงก็คือแค่ไม่ตอบ
ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยตอบอยู่แล้วยกเว้นบางทีที่ผมรู้สึกว่า ดี เอ็ม มาเรื่องงานหรือว่าจำเป็นต้องคุยในเรื่องงานหรือว่าในเรื่องของ ส่วนใหญ่เรื่องงาน
ไม่น่าจะมีเรื่องอื่นหรอก
ใช่ใช่
ถ้ามีเรื่องอื่นเราไม่น่านั่งมานั่งรอดอยู่ตรงนี้หรอก
เรื่องเรื่องนัดเย็ดอะไรผมไม่มีนะไม่มีนะอันนี้ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ใช่
ก็คืออ่ะ
เรื่องอนัตข้างนอกอะไรเงี้ยไม่ไม่มี ไม่มีคนแบบนั้นมาหาผมด้วยเดี๋ยวนี้นะ
อ่า ก็คืออาจจะด้วยคนรู้ด้วยละมั้งหรือว่าเออก็
ใช่แต่เมื่อก่อนอ่ะมีเมื่อก่อนมีแล้วก็มีส่งแบบส่งมาอย่างเงี้ยครับส่งรูปมาเอาจริงดูแล้วก็แบบจะฮาก็ฮานะ
ส่งมาทำไมอ่ะ
แต่ ผมอายด้วยนะมันใหญ่กว่า <laughs> มันก็ใหญ่
นั่นเอาเขาส่งมาทำไม
ไม่รู้เพราะว่าตอนช่วงแรกที่ผมเข้ามาคนเขาก็จะแบบมีคำถามเยอะแยะมากว่าลีเป็นเกย์หรือเปล่าเป็น แอล จี บี ที หรือเปล่าหรือเป็นอะไรหรือเปล่าอืม
ทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นเนาะลุกเหรอแต่ก็น่ารักออกทำไมอ่ะ
ลุกๆมัน
ดูแบดจะตาย
คือถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบภาพวิดีโอภาพเคลื่อนไหวเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ย look bad แต่ถ้าเป็นภาพนิ่งบางทีเราอาจจะมองว่าหน้าอย่างเงี้ย อาจจะเป็นก็ได้อะไรเงี้ย
อ๋อตอนนี้แผนก็คือไม่มีอะไรงานก็รับปกติ
ใช่ครับคือหลายคนอาจจะคิดว่าผมไม่รับงานนะผมออกมาจริงๆผมรับนะติดต่อได้เลยช่องทางการติดต่อผมมันมันขึ้นอยู่ในหน้า
แล้วก็หันมาโฟกัส อ่า
ไบโอ ไอ จี แล้วครับติดต่อได้เลยรับทุกแบบ
รับทุกแบบอีวงอีเวนต์รับ
ใช่ครับ
รายการของตัวเองมีไหม
รายการของตัวเองก่อนหน้านี้ทำกับพี่วูดดี้ไง
อ่า
ที่พี่แพทไปอ่ะกินลีอยู่ลีแต่ว่าตอนนั้นมันสัญญามันสิบห้า
ใช่
อี พี พอมันหมดแล้วผมก็รู้สึกว่าผมอาจจะยังเก่งไม่พอผมขอไปพัฒนาฝีมือ ไปหา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แนวทางของตัวเองในการเป็นพิธีกรแต่พิธีกรผมก็อยากเป็นนะอันนี้พูดจริงๆว่าอยากเป็นนั่นคือต้นสาเหตุว่าทำไมผมถึงไปทำกับพี่วูดดี้
อืม อืม โหเซ็นตั้งสิบห้า อี พี
ใช่ครับ
อีรายการนี้เซ็นกูแปด อี พีโอ้
หรอ
งงเนี่ย เซ็นกูแปด อี พี พอหมดแล้วก็ค่อยมาเรียกกูเซ็นทีละแปดนี่เพิ่งจะเซ็นไปสิบหก
ไม่คือหมดหมดแล้วรอดู
พวกมันร้าย
อืม
ไม่ใช่แม่โอ๊ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
หลบ
สี่ซีซั่นแล้วนะแม่
แต่ก็พูดไปหลบตาไปนะผมเห็นนะ โหหลบมองกระดาษใหญ่เลยอะ
เออ ต้องลองแต่พิธีกรน่ะ
ฮะ
มันก็พูดยากเนอะมันก็พูดยากมันก็แล้วแต่จริต จริงๆนะตั้งแต่เป็นพิธีกรนะแขกรับเชิญก็มีผลนะ
เออเออใช่
เนอะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเราหรอกเราก็เกาะเขาอีกที
ใช่
นี่คือสิ่งที่ plan ไว้
แพลนไว้ฮะ
plan ไว้อย่าลืมนะถ้าเกิดว่างานส่งงานแต่งต่อให้เงียบแค่ไหนเรียกไปได้นะ
ได้พี่
เราจะได้มีรูปงานแต่งของกันและกัน
แรกเหรอแรกเหรอ
เออ
แรกเหรอเป็นการแรก
เธอมีแล้วฉันไม่มีได้ยังไง
อ่าได้ได้
เออเวลามาโชว์กันอันนี้งานพี่ครับอ่าผมจะอันนี้งานเธอครับอย่างเงี้ย
ได้มันจะได้มี
มันมีฝ่ายเดียวมันเออ
เออจริงด้วย
เท่าเทียมนะ
ต้องต้องชวนเดี๋ยวชวนเดี๋ยวชวน
ชวนนะชวนนะ
ได้ฮะ
เออพี่จะได้เอารูปมาลงข่าวเอ๊ะหยอกหยอกไม่มีไม่มี
ลงได้ลงได้ผมฟรีอยู่แล้ว
นี่ไงเขามันเปิดเผยเนอะเอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากลีขอบคุณมากๆที่มาร่วมรายการถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตนะแจ้งมานะจะได้เชิญสมมติแต่งปุ๊บก็เชิญมาคู่เลยไง
ครับ ได้ฮะ อ่าได้
เอ อเชิญมาคู่เลยดีไหม
ได้ไม่มีปัญหาครับ
ดีมากวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากครับ
เอาล่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะทุกคนค่ะส่วน อี พี ต่อไป เธอชักจะเป็นรายการกันเองแล้วนะใกล้ตัวฉันมากอีพีต่อไปฉันไม่ได้อยากให้นางมา
อีกแล้วเหรอ อ๋อเหรอ
นางขอร้องบอกอุ๊ยอยากมารายการแล้วบอกทำไมเป็นรายการที่เรตติ้งดีเป็นรายการดังเป็นรายการที่พิธีกรมีคุณภาพ ฉันก็บอกฉันไม่ให้เธอมาหรอกใช่ไหม ขอร้อง อยากรู้ใช่ไหมเป็นใครเดี๋ยวรอเจอ อี พี หน้าสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จริงฉันไม่ให้มา